โอ้ตัวใหญ่อย่างนี้เยอะ
เออใช้ได้เช่าเลย
ไอ้ตามเบิ่งแล้วนี่
ยกบงบงกะเล่ถึงบง
นั่ง
เห็นแม่ เช่าให้ไปแล้วเลิกก็ไปเห็นอย่างนี้
มาหานั่งบงก็เห็นบงตัวใหญ่พี่น้องนี่ สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อสุขุทุกคนมื้อนี้จะมีสิพาทุกคนไปหาดักแด้พี่น้องเนาะ เป็นโดงดักแด้ค่ะนะพี่น้องนะ มื้อนี้สิไปกับน้ากับไปกับน้าสาวพี่น้องเนาะมันสิได้บ่นั้นเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันก่อนพี่น้องเอ้ยได้ยินเพิ่นว่าว่ามีดักแด้เนาะ แม่เพิ่นว่าเยอะ แม่เพิ่นว่าอยากกินพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาสิไปหาเบิ่งพี่น้องว่ามันละได้บ่นะ ครั้งแรกของปีนี้พี่น้องนี่ เฮาก็ถือพ้าไปพร้อมพี่น้องโดงบักใหญ่ ไปไปห้านเอาบางที่ขึ้นขึ้นไม่ได้ก็เฮาสิห้านเอาพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ตอนเทงนี่พี่น้องเอ้ยไปก็ได้แดดกำลังฮ้อนเลย ไปเบิ่งพี่น้องว่าทีมงานเฮามันละได้บ่นะ ไปตอนแดดกาเลย ไปหาก็มีไกลพี่น้องเอ้ยเนาะใกล้ๆกับบ้านแถวโคกนี่แหละนะนี่ ต้นไม้แถวนี้แหละเนาะ นี่บ่
ของที่จาง
ให้มันทำอยู่อย่างนั้นบ่ นี่พี่น้องเดี๋ยวแกะเอา
ไปไปหาหน่อยมันฮุบ มาแกะตะเฮิน
ปิดเอาปิดเอารถเนาะ
เดี๋ยวมันอ่าทางเปื้อทางที่เรือมัน ไปหน้าพวกเอาบ้านนี้
นี่พี่น้อง มันห่ออยู่ในนี่ ไปหาต่อพี่น้องทุกคนเราไปหาบอลมันหลายๆนะ เอามาหอดในป่าเลยพี่น้อง นี่เมทามากับเพิ่นกระจักมากคือกันพี่น้องเพิ่นกระย่างมาลำหลัง ทีมงานเราตอนนี้ก็เป็นสี่คนแล้ว
ข้างเอา
ดีนะกับกับละไหมดี
ข้างเอา
เอาโลดละ
นั่นไงเฮ้ย เออนั่นบ่เฮ้ย
อืม
เออ
นะละไม้นะบุอันนี้อันกับอันนั้นเม้นเมื่อไรนะฮะเพิ่นไม่เอาตะหึง
อันนี้บ่เฮ้ย อันนี้บ่เฮ้ย
นี่แม่มือแล้วนี่ก็แม่น
เออ เออเออเออเอาเวลาพักเอาเลย เอาเลยพัก อืมมันก็มี
เห็นเลยยุงลายอะไร
โอ้ยอยู่ป่าเนาะยุ่งดอกเจ้าแซว
เอา
เรื่องพี่น้องยุ่ง
ปวดอารมณ์อีละ
ผู้บ่าวโทรมาแล้วเบ้าเฮ้ย
บ่มีนตอนนี้ก็ถามเรื่องทิ้งควาย
<laughs> เฮาหาน้ำตามกกไม้เลยพี่น้องไอ้ดิ นี่ทุกคนนี่ ตัวนี้สามพี่น้องนี่สามตัว
อ่าลูกใหญ่แม่นมันยาเอ้ยนี่นะ
เอาเลยป้าเอาเลยป้าเอาเลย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 
เอาค่าต่อแรงนี่บอกว่าไอ้นะ ฮะ บงอยู่พี่ ค่ะขายเพื่อเคิงน้ำปั้นนั้นเชแล้ว จ้ะเลย บอโซบ้าเขานั่นแหละ เออแค่นี้ละ น่ะโอ้ผมไม่กินตะหึงนะพวกน้องมึกเอาหมดก็
ดีเอา
เอาด้วยยาเอ้ยผมเตะกระป๋องมึกโคกิลิน
โอ้ยอะไรจะบอก
ห้าเนื้อเพิ่นมีเอ้ย
อืม
เอ้ย
มาหานั่งบงก็เห็นบงตัวใหญ่พี่น้องนี่
ขันจ้องก็มีเลย
นั่นกันจองกันแจงอยู่นะ
ขันจ้องก็มี
เห็นละกูเลยลายละห้าเธอมานั่นมีเอ้ยมีหลายบ่หันนานาทวนาพะนะ ก็นอกพุ่นมีบ่
มีอยู่ได้
มีอยู่เลยตรงนี้ก็มี เห็นแต่ขี้มันเห็นลายเลยบงเนาะ เห็นลาย ไปไปดึง มันเห็นแน่ ถ้าไปแล้วเลือกก็ไปเลยตรงนี้ นี่เลยดอก นี่เนาะ อ่าจะเนาะน้ำ ไปไปหา ไปแล้วไปเข้าไปหาไป
อันนี้ก็ก่อนหน่อไม้ลายพี่น้องแต่ว่ามันทันได้เอาเนาะยำนี่ พุดละเดินเก้าเดินสิบพุดละ เขายังมาหาเนาะ เฮามาทางในป่าพี่กะ มีมีลายไปเลยพี่น้องเอ้ยแต่ไป ยุ่งครบเนาะจีออกไปหาทางนอกแล้วนะ
ออกไปหาข้างนอกไปนั่นเถอะ
ไปเอาอา
โอ้ยก็ตั้งก็เห็นก็คูงกันอยู่นี่
นี่ มาคันจอง
ไปไปแล้วไป
กินได้นะพี่น้องนะ เป็นสีพาดพาดเนาะ
นั้น
เบิ่งในพี่น้องยุ่ง เชลเซลอยู่ ยุ่งลายแห้งพี่น้องเนาะ ยามฝนยุ่งลาย ขนาดเฮาป่าก็ยังแดดร้อนนะเนี่ย ก็ถือพาบักใหญ่มาหนึ่งพี่น้องแต่ว่าท่านได้ห่านจักงา มันมีหลายเนาะ เบิ่งพี่น้องยุ่งครบสมิงตุ้มแดงใหญ่เลย มีแต่บอลยุ่งครบ
เห็นใช่ปะ
ออกมาทางเดินคือเก่าพี่น้อง
ห้ามนี่นี่นี่ หน้าหางใหญ่ๆ นี่นะ เว้ย ให้ไก่มาเลย
ก็ไม่มี มันอ้อ
นี่ตัวห้ามอยู่นี่แกะมันดู
ก็นี่เออมันเท่าแล้ว
โอ้ตัวใหญ่อย่างนี้เหรอ
เออฉันได้เท่าแล้ว
นี่มีเอานี่อีก มันออกมาแล้วบ่
เออ
เบิ่งดู มันออกแล้ว
บอกไม่ได้
อืมตัวนี้บกใหญ่ตามเบิ่งแล้วนี่
ยกบงกะเล่ถึงบง
นั่งใหญ่ๆได้น้อยเดียวไปน้อยยังบ่พอกินเนาะ หาต่ออีก นี่พี่น้องตัวมันออกจากดักแด้แล้วก็เป็นแมงกะเบ้อนั่นนี่ เฮ้ย แมงกระเบื้อ อืม นั่นก็เป็นแมงกระเบื้อนั่นนี้เลยพี่น้องหลังจากที่ออกจากดักแด้แล้วกันเนาะ อันนี้ตัวโบ้งพี่น้องนี่ เลาะมา โทษหลายบอดเติมแล้วเนาะพี่น้องกับไม่ได้หลายนะเพราะว่ามันออกเป็นแมงกระเบื้อเมื่อละชนหลายเนาะ คันมาช่วงหลังๆนี่ได้หลายเลยพี่น้องเอ้ย ดักแด้มีบ่หลายและบัดนี้ก็สิพากันมือนะพี่น้องนะ มันบ่ได้เนาะมันออกหมดเลย มันออกเป็นแมงกระเบื้อเลย เฮาก็อุตส่าห์แบะผ้าปักใหญ่มากก็บ่ได้ดักแด้เลยจัก บ่ได้พ่อโคซ้ำ มันห่ออยู่ เทงตอนบ่ายแดดกะก้าพี่น้องเอ้ย มาเรากินข้าว แกงไปเลยนี่ หนึ่งเบ็ดจะมามาอื้อเนาะ มาพี่น้อง นี่นะทุกคนผลงานของเฮามื้อนี้ก็ได้ประมาณนี้นะ ได้บ่หลายพี่น้องเอ้ยเนาะมันออก ออกจากห้างมาแล้วนี่ ดักแด้พี่น้องบ้านจะมีเอิ้นว่าดักแด้บงเนาะ นางบงพี่น้องเอ้ย แถวบ้านพี่น้องเขาเอิ้นว่าน่าเลิกพี่น้องอันนี้นะเขาฮ้องว่าอหย่างเนาะ เขาเรียกว่าอะตัวอะไร แซ่บอยู่บ่พี่น้องเนาะ แล้วก็โคกินพี่น้องแซ่บแซ่บ มาฮอตนี้สามีก็ได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้แล้วเด้อพี่น้องเด้อไปหาอาบน้ำก่อนพี่น้องเฮาป่าเฮาโด่งคันค่ายนะ เบิกมาฮอตนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สามีเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องเด้อแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าทุกคนบ๊ายบาย